หวัดดีจ้า มื้อนี้ก็มานาเนาะจ้าเนาะ ซี อี โอ เพิ่นมาเกี่ยวข้าวจ้ามื้อนี้ ครบกำหนดได้เกี่ยวแล้วจ้าข้าว ซี อี โอ ที่เฮ็ดไว้ปีนี้เนาะจ้าเนาะ ปีนี้ ซี อี โอ ลองเฮ็ดนาปรังเบิ่งจ้าปีแรกพร้อม เพิ่นว่าลองเฮ็ดเบิ่งน้ำในคลองก็มีอยู่ว่าซั้นเพิ่นว่า เพิ่นเลยจัดนาปรังกับพ่อเพิ่นเนาะปีนี้จ้า กำหนดเกี่ยวก็ข้าวก็เหลืองพอดีจ้า ก็ได้ฤกษ์เกี่ยวรถเกี่ยวเพิ่นก็ได้เวลามาเกี่ยวให้มื้อนี้ล่ะจ้า ซี อี โอ ก็มายืนคุมงานเบิ่ง อั่น รถเกี่ยวกับพ่อเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ถือเกี่ยวนำก้นรถ อั่น เกี่ยวบ่แม่นหยังดอกจ้า ด้านข้างถ้ามีข้าวที่ว่ามันแก่รถเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวบ่ถึงก็ต้องเกี่ยวแล้วก็โยนเข้าไปทางในให้รถเกี่ยวหมุนเข้าไปคือเก่าเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็เบิ่งสภาพว่าปีนี้เม็ดข้าวเป็นจั่งใดน้อ น้ำหนักดีบ่น้อว่าซั้นเพิ่นว่ากังวลเหลือเกินกับเม็ดข้าวจ้า ย้านเม็ดข้าวบ่ดี เพราะว่าปีนี้ฝนบ่ตกเลยจ้า เฮ็ดนาปรังปีแรกของ ซี อี โอ เป็นปัญหาจ้า แต่ว่าก็ยังดีที่มีน้ำคลองอยู่เนาะจ้าเนาะ นาปรังก็โอ้ย หาน้ำสูบน้ำจนจะหมดคลองจ้า สูบน้ำจนได้กินปลาแล้วจ้า ซี อี โอ ปีนี้ ทุกปีนี่ฝนตกหลายคักเด้อจ้า ช่วงเฮ็ด ไอ้ ช่วงหน้าเฮ็ดนาแบบนี้นาปรังเพิ่นเนาะจ้าเนาะ เกี่ยวได้เต็มรถ อั่น รถแล้วเพิ่นก็เอามาเทใส่รถแบบนี้ล่ะจ้า พอเอามาเทแล้วก็วางบ่ตรงนิดนึงก็เหี่ยออกจากรถจ้า บัดนี้ตรงแล้วก็เพิ่นก็เทปล่อยลงใส่รถแบบนี้ล่ะจ้า ซี อี โอ เพิ่นเอาใส่รถแล้วเพิ่นก็จะไปขายเลยจ้า เพราะว่าข้าวนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้กินจ้า เพิ่นลองเฮ็ดปีแรกคือว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ขายน่ะแหมจ้า เม็ดข้าวก็บ่ปานใดดอกจ้า ก็พอได้อยู่จ้า โอ้ย ซี อี โอ ว่าเห็นเม็ดข้าวปั่นลงมาแล้วก็มีงวงแหน่ก็พอดีใจว่าซั้นเพิ่นว่า ข้าวก็งามอยู่จ้า ปีนี้ก็พอได้เป็นเม็ดอยู่จ้า แต่ราคาก็บ่รู้ว่าสิเท่าใด อันนี้เป็นข้าวจ้าวเนาะจ้าเนาะ ซี อี โอ เพิ่นเฮ็ดข้าวจ้าวขายจ้า ปีแรกก็อุปสรรคหลายนิดนึงจ้า จักน้ำ จักนก นกนี่ก็ต้องแม่ พอเป็นงวงเหลืองเม็ด อั่น มีเม็ดแล้วจ้า ต้องมาไล่นกทุกมื้อเลยจ้า เพราะว่านกกระจิบนี่พ้อเข้าบ่ได้เลยจ้า แถบนี้มี ซี อี โอ เฮ็ดผู้เดียวเนาะ โอ้ย เป็นอาหารว่างของมันอย่างดีเลยจ้า กินอิ่มทุกมื้อจ้า นก เกี่ยวเกี่ยวไปก็ปีนี้ ซี อี โอ บ่ได้เฮ็ดหลายจ้า เกี่ยวแป๊บเดียวบ่ถึงครึ่งชั่วโมงจ้า ก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยจ้า เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะเอามาเทใส่รถแบบนี้ล่ะจ้า เทใส่รถแล้ว ซี อี โอ เพิ่นก็จะเอาไปส่งลานรับซื้อเลยจ้า นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วจ้าที่จะเอาลงใส่รถเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเกี่ยวหมดเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พอซีอีโอเพิ่นก็ขึ้นไปแต่งขอบบ่ให้มันล้นน่ะแหมจ้า ย้านข้าวล้น เบิ่งแล้วน่าจะล้นรถจ้า เพราะว่าทีแรกซีอีโอว่าจะเอารถสองคัน แต่ว่าเบิ่งข้าวว่าข้าวบ่หลายว่าซั้นว่า อั่น ทางข้อยว่ามันบ่แม่นเดะว่า ว่าข้าวบ่หลายมันสิล้นรถนะว่าซั้นว่า ไปเอากระสอบปุ๋ยมาเตรียมไว้เลยเด้อว่า โอ้ย เบิ่งสภาพรถจ้าบัดนี้ ซีอีโอเหยียบแล้วก็แล้ว แต่งด้านข้าง กวาดไปใส่ข้างแล้วก็แล้ว มีแต่สิล้นรถไปหน้าเลยจ้า ดีนะข้อยบอกว่าเอาถุงปุ๋ยมานำเด้อว่าซั้นว่า เพิ่นเมือเอาถุงปุ๋ยว่า ล้นอีหลีจ้า ล้นรถอีหลีข้าวรอบนี้ข้าวหลายเหลือเกิน ได้ข้าวเกิน เกินมาตรฐานกำหนดของซีอีโอนี่แหมจ้า เพราะว่าเพิ่นว่าข้าวบ่น่าสิได้หลายดอกว่าซั้นเพิ่นว่า ล้นคักล้นแน่จ้าบัดนี้ ล้นรถแล้วเฮ็ดจั่งใดติบัดนี้ กรอกใส่ปุ๋ยจ้า ต้องกรอกใส่ปุ๋ยเพราะว่ากรอกปุ๋ยแล้วเราก็วางเทิงหลังรถแบบนี้ไป เบิ่งสภาพจ้า ล้นรถอีหลี